สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับโจ้อีกแล้วนะครับ กับวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาของนักเรียนชั้นป .4 นั่นเองนะครับ ส่วนชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องการเจริญเติบโตของร่างกายใช่ไหมครับ บางคนสูงขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ อ้วนขึ้นผอมลง ในการพัฒนาการนะครับของการเจริญเติบโตของร่างกาย วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการพัฒนาการทั้ง 4 ด้านนะครับพัฒนาการของ 4 ด้านครับมีอะไรบ้างให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 14 หน้านี้นะครับหน้า 14 หน้า 14 เห็นไหมเอ่ย หน้า 14นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการพัฒนาการทางด้านต่างๆ มีอะไรบ้างนะครับ 1. การพัฒนาการทางด้านร่างกาย 2. การพัฒนาการทางด้านสติปัญญานะครับสมองของเรานั่นเอง 3. การพัฒนาการทางด้านสังคม 4. การพัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์ เดี๋ยวครูโจ้จะมีคลิปให้ดูนะครับ ให้นักเรียนดูคลิปให้จบก่อนนะครับ แล้วให้มาทำงานหน้า 15 นะครับ ให้ทำงานหน้า 15 เนาะทำงานหน้า 15 แล้วก็ทำงานหน้า 16 นะครับ หน้านี้ 15 แล้วก็ 16 หน้านี้ โอเค นะครับ การบ้านหน้า 15 แล้วก็ 16 แล้วทำเสร็จแล้วแล้วก็ส่ง เหมือนเดิมนะครับ เขียนชื่อชั้นเลขที่ห้องให้เรียบร้อยให้ชัดเจน วงเล็บว่าให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่า ครูโจ้มองไม่ชัดนะครับ เดี๋ยว จะตกหล่นไปนะครับผม ไปเริ่มเรียนกันเลย
พัฒนาการทางด้านร่างกายนะครับ ในช่วงนี้นะครับ 9-12 ปีเนี่ยก็คือสามารถใช้กล้ามเนื้อเคลื่อนไหวได้ว่องไวนะครับกว่าเดิม เช่น ใช้ขาในการเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นนะครับ ใช้มือทำงานได้คล่องแคล่วว่องไวขึ้น 2 ครับ พัฒนาการทางด้านสติปัญญาในช่วงวัย 9-12 ปี คือมีความคิดที่กว้างขึ้น จึงมีความสามารถในการคิดและแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น รู้จักเลือกการอ่านหนังสือต่างๆ ตามความสนใจ เริ่มใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ รู้จักรับผิดชอบมากขึ้น รู้จักใช้เหตุผล มีความอยากรู้อยากเห็น มีความตั้งใจในการทำงานสูง และต้องการทำให้ได้ผลสมบูรณ์ที่สุด นอกจากนั้นนะครับ ก็ยังจะต้องการความเป็นอิสระในการคิดและการกระทำด้วยตัวเอง นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ต้องการความช่วยเหลือสนับสนุนและ การแนะแนวทางจากผู้ใหญ่หรือบุคคลที่ตัวเองนับถือ 3นะครับพัฒนาการทางด้านจิตใจและอารมณ์ในช่วงอายุ 9-12 ปีนะครับมีดังนี้นะครับ 1. สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นไม่โกรธง่ายและโมโหง่าย 2. เมื่อโกรธอาจใช้เสียงดังแต่ไม่มีพฤติกรรมการต่อสู้ 3. ต้องการเป็นที่ยอมรับของกลุ่มเพื่อน 4. สนใจตัวเองมากขึ้นชอบแต่งตัวรักสวยรักงามและเริ่มสนใจเพื่อนต่างเพศ ด้านที่4นะครับพัฒนาการทางด้านสังคมนะครับในช่วงอายุ 9-12 ปีนะครับสังคมส่วนใหญ่ ของนักเรียนนะครับก็จะอยู่ที่โรงเรียน มีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆและอยู่รวมกันเป็นกลุ่มทำให้รู้สึกเป็นเจ้าของกลุ่มและมีความซื่อสัตย์ต่อกลุ่ม พัฒนาการทางด้านสังคมที่เห็นได้ชัดนะครับก็จะมีดังนี้ 1นะครับชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนที่มีลักษณะนิสัยความชอบคล้ายๆกัน ความสนใจในกิจกรรมต่างๆตามความถนัด 2นะครับเด็กในวัยนี้นะครับเริ่มมีความสนใจในเรื่องเพศมากขึ้นนะครับ แต่ละคนอาจจะมีความชอบในการแสดงออกทางเพศเหมือนกันหรือแตกต่างกันซึ่งไม่จำเป็นต้องมีความชอบหรือการแสดงออกที่ตรงกับเพศโดยกำเนิด 3นะครับมีการปรับตัวเพื่อให้ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนๆได้อย่างมีความสุขนะครับสามารถปฏิบัติได้ดังนี้ ก็คือรู้จักช่วยเหลือเพื่อนนะครับ ยอมรับความคิดเห็นนะครับ ไม่นำสิ่งของคนอื่นมาเป็นของตนเองนะครับหรือไม่ลักขโมยนั่นเอง ทำตามกฎระเบียบหรือข้อตกลงของชั้นเรียนและโรงเรียน นะครับสรุปได้ว่านะครับโดยปกติเนี่ยการเจริญเติบโตพัฒนาการด้านต่างๆเนี่ยทั้ง4ด้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายด้านสติปัญญาด้านอารมณ์และจิตใจหรือด้านสังคมนะครับ จะเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับการรู้จักยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรู้จักปรับตัวให้เหมาะสมกับพัฒนาการในแต่ละด้านเนี่ยจะทำให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข นะครับวันนี้ก็จบ การเรียนการสอนนะครับเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ